ถ้าใครกำลังหาร้านรับฟาร์ม Roblox เนี่ยไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits โรกูลหรือโบคุโน Roblox หรือโปรเจกต์โจโจ้นะครับผมที่มีเครดิตงานจ้างมากกว่า ห้าร้อย งาน และผู้ติดตามร้านมากกว่า ห้าพัน คนนะครับก็สามารถมาใช้บริการที่ร้านซูเปอร์ฟาร์มได้เลยนะครับผมและสามารถใช้โค้ดแก๊ส ศูนย์ เค นะครับผมเป็นส่วนลดสูงสุดถึง สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่งานนะครับเพราะงั้นเนี่ยอย่าลืมมาใช้บริการร้านซูเปอร์ฟาร์มกันเยอะๆนะครับผม กำลังหาร้านเติม Robux อยู่เหรอครับผมขอแนะนำร้าน Reaper X นะครับผมบริการเติม Robux ราคาถูกและ rate สูงนะครับมีทั้งระบบกลุ่มนะครับผมเริ่มต้นเพียง หนึ่ง บาท และระบบ ไอ ดี บวกพาสยิ่งเติมเยอะยิ่งคุ้มนะครับด้วยระบบเว็บไซต์ที่ใช้งานง่ายเพียง หนึ่ง สมัครสมาชิก สอง เติมเงินและ สาม สามารถซื้อสินค้าได้ตามใจชอบเลยนะครับผมอย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ test test สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมแก๊ส ศูนย์ เค นะครับวันนี้ก็อยู่ในเกม World Zero นะครับผมซึ่งคลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึง Tower หรือว่าหอคอยนั่นเองนะครับผมตอนนี้นะครับคนที่ดูช่องแก๊ส ศูนย์ เค ส่วนใหญ่ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือคนที่ยังไม่ได้กด Subscribe ช่องแก๊ส ศูนย์ เค นะครับเพราะงั้นเนี่ยถ้าใครอยากติดตามคลิปใหม่ๆหรือว่าเทคนิคต่างๆเกมใหม่ๆเกี่ยวกับ Roblox ก็แนะนำว่ากด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ก็ได้เวลาแจ้งเตือนจะได้เห็นก่อนคนอื่นเขานะครับเพราะงั้นเนี่ยฝากช่องแก๊ส ศูนย์ เค ด้วยนะครับผมโอเคนะครับผมโดย Tower หรือหอคอยเกมนี้นะครับผมก็จะมี รายละเอียดต่างๆค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับผมซึ่งผมจะพูดไปทีละอย่างนะครับผมแต่ว่าก่อนที่จะไปพูดถึงหอคอยเนี่ยผมขออนุญาตพูดถึงการอัพเลเวล power level ก่อนแล้วกันนะครับผม หลายคนนะครับผมที่เล่นเกมนี้ในช่วงตอนที่เปิดฟรีแล้วเนี่ยอาจจะแบบเอ่อฟาร์มมาอย่างหนักหน่วงนะครับผมจนเวลตันแล้วนะครับนั่นคือ หกสิบ ในช่วงเอ่อในช่วงที่การแบบฟาร์ม world ต่างๆฟาร์มลง dungeon ต่างๆตันที่ หกสิบ นะครับผมซึ่งหลังจาก หกสิบ เนี่ยเราสามารถที่จะเพิ่มเลเวล power level ของเราเพิ่มขึ้นได้อีกถึง เจ็ดสิบห้า นะครับผมโดยการเอ่อได้รับของต่างๆนะครับผมซึ่งจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดเนี่ยสามวิธีนะครับผมซึ่งวิธีที่หนึ่งนะครับผมนั่นก็คือ การลง dungeon นะครับซึ่ง dungeon ใน world ที่ห้าเนี่ยจะสามารถลงได้ตอนที่เวลหกสิบนะครับผมจะต้องหกสิบก่อนถึงจะลงได้นะครับ เมื่อเราลงแล้วใช่ไหมครับผมใน dungeon เนี่ยในในทุกๆสามชั้นเนี่ยก็จะมี mini boss นะครับผมซึ่งมันจะมีโอกาส drop ของที่เลเวลมากกว่าเรานะครับอ่าเข้าใจถูกแล้วนะครับผมก็คือเลเวล power level ของเราเนี่ยจะสามารถเพิ่มขึ้นตามจำนวนเลเวลของของที่ drop ในดัน tower นะครับผมสมมติว่าผมเนี่ยไปลงดัน tower ใช่ไหมแล้วบอส drop ของเวลหกสิบเอ็ดมาผมก็จะกลายเป็นเวลหกสิบเอ็ดนะครับผมจากหกสิบประมาณนี้นะครับผม วิธีที่หนึ่งคือลง tower ได้ drop ของนะครับผมและวิธีที่สองนะครับผมบางคนเนี่ยอาจจะลง tower ไม่ไหวนะครับเพราะว่าลงไปก็ตายก่อนหรือว่าลงไปตอนเจอบอสก็ตายตอนบอสก็ไม่ได้ของนะครับผมซึ่งจะสามารถเพิ่ม power level ได้อีกวิธีหนึ่งนะครับผมนั่นก็คือการเอ่อฟาร์ม world boss นะครับผมซึ่ง world boss คืออะไรนะครับผมในเวลาที่เราเล่นหรือว่าเราอยู่ตามเมืองต่างๆเนี่ยมันจะมีข้อความเด้งขึ้นตรงกลางจอแล้วนะครับผมเขียนว่า world event สีม่วงๆนะครับผม ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยมันจะมีสัญลักษณ์รูปปีศาจขึ้นมานะครับผมแล้วก็มีเป็นพื้นสีม่วงๆนะครับผมให้เราทำการเดินทางไปยังที่ตรงนั้นนะครับผมซึ่งมันจะบอกระยะระยะทางอยู่ว่าหนึ่งกิโลสองกิโลต่างๆแล้วก็ทำการเอ่อเดินไปนะครับผมพอเราเดินไปถึงเนี่ยจะมีแบบจะมีคล้ายๆแบบว่าเป็น เป็นแบบกับเอ่อที่อัญเชิญบอสนะครับ เมื่อบอสออกมาเนี่ยเวลาเราฆ่าบอสเสร็จนะครับผมจะมีโอกาส drop ของเช่นเดียวกับ tower เลยนะครับผม ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเดินไปดูนะว่าแบบที่เกิดบอสประมาณไหนนะครับ อยู่ใกล้ตรงนี้เปล่าวะ ที่เกิดบอสเอ่อ อยู่ไกลแฮะ ประมาณตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเดินไปดูนะครับสักครู่หนึ่งนะครับ ซึ่งมันจะทำการสุ่มเกิดนะครับผมซึ่งผมไม่มั่นใจเรื่องเวลานะว่ามันเกิดทุกๆกี่นาที แต่ว่าเวลามันเกิดมันจะแจ้งเตือนข้างหน้าแบบเอ่อข้างหน้าจอเราใหญ่ๆเลยนะครับอ่ะเช่นตรงเนี้ย ตรงนี้คือจุดเกิดจุดเกิด world boss นะครับผมประมาณนี้นะครับ ก็สามารถมาฟาร์มกันได้นะครับ โดยที่เอ่อจะมีของ drop สองกล่องนะครับผมถ้าใครซื้อ game pass ก็สามารถเปิดได้สองถ้าไม่ใครไม่ซื้อก็เปิดได้หนึ่งประมาณนี้นะครับผม วิธีที่สองจบไปนะครับผมและวิธีที่สามนะครับผมสำหรับคนที่เอ่อฟาร์ม world boss แล้วเนี่ยมันแบบได้น้อยก็มีอีกวิธีหนึ่งคือการทำ quest รายวันนะครับ ซึ่ง quest รายวันเนี่ยมันจะอ้างอิงจากเวลที่เราอยู่นะครับผมสมมติว่าเราเนี่ย สมมติว่าเราเวลหกสิบใช่ไหม quest รายวันนะครับผมมันก็จะมีโอกาส drop ของที่มากกว่าหกสิบและทำให้เวล power ของเราเนี่ยเพิ่มมากขึ้นประมาณนี้นะครับผมแล้วถามว่าพวกแบบ quest world ต่างๆเนี่ยทำได้ไหมทำได้นะครับผมคือ quest world ห้าเท่านั้นนะครับผมมันจะ drop ของที่แบบว่าประมาณเวลของเราให้นะครับผมประมาณนี้นะครับ โอเคงั้นเรามาพูดถึงเรื่อง tower กันดีกว่านะครับผมซึ่งตอนนี้นะครับผม tower ทางเกม World Zero เนี่ยเปิดมาแค่ tower อันแรกนะครับนั่นก็คือ Prison Tower นะครับผมซึ่งสามารถลงได้ตอนเลเวลหกสิบนะครับผมซึ่งใน dungeon เนี่ยหรือว่าใน tower เนี่ยก็จะมีเป็นกล่องนะครับผมรูปร่างแบบนี้นะครับซึ่งจะมีด้วยกันสองชนิดนะครับนั่นคือกล่องสีเขียวแล้วก็กล่องสีแดงนะครับซึ่งกล่องสีแดงเนี่ยก็จะมีโอกาส drop พวกนี้เลยนะครับผมเอ่อเป็น ticket demon นะครับผม ticket demon ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็เอ่ออาหารสัตว์เลี้ยงนะครับผม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็อาหารสัตว์เลี้ยงอีกอีกชนิดหนึ่งนะครับผม สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็มีโอกาส drop ไข่สัตว์เลี้ยง สิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองเข้าไปดูนะครับว่าใน dungeon มีอะไรบ้างนะครับผมซึ่งใน dungeon เนี่ยเวลาเรามายืนใช่ไหมครับมันก็จะบอกว่ามีโอกาส drop อะไรบ้างนะครับผมก็ drop ประมาณนี้เลยนะครับซึ่งจะ drop ตรงสายเราเท่านั้นนะครับผมสมมติผมเล่นดาบใช่ไหมก็ drop เฉพาะของดาบถ้าเราเล่นขวานก็ drop เฉพาะขวานเราเล่น mage ก็ drop เฉพาะคทาประมาณนี้นะครับผมซึ่งเอ่อพวก ชุดสวมใส่เนี่ยก็จะแบบเดียวกันนะครับผมสามารถใช้ใช้ร่วมกันได้นะครับ โอเคนะครับผมก็จะมี drop พวกเอ่อ perk สาม perk สอง perk ตามขั้นๆไปนะครับ ประมาณนี้นะครับผมซึ่งเรื่อง perk ต่างๆเนี่ยผมค่อยทำคลิปแยกให้ละกันนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตลงก่อนนะครับโอ้โหคนเยอะมาก <laughs> ผมจะอธิบายได้ไหมเนี่ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะลงไปเลยซึ่งในการลง tower ผมบอกก่อนนะครับว่ามันสามารถลงได้ครั้งละสิบคนนะครับผม แล้วแบบตอนที่เข้าเนี่ยตอนที่เข้าเกือบยี่สิบเลยแล้วมันหายไปไหนเพราะว่ามันจะทำการแบ่งให้นะครับผมเป็นสองเซิร์ฟเวลาอยู่ในดันนะครับก็จะเป็นเซิร์ฟสิบคนเซิร์ฟสิบคนประมาณนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวรอทำการโหลดเข้า tower ก่อนนะครับเมื่อเราโหลดเข้ามาแล้วใช่ไหมก็จะเป็นให้เราเนี่ยลงตามชั้นต่างๆนะครับ จะสังเกตได้ว่าด้านซ้ายนะครับผมจะมีเป็นรูปชั้น tower อยู่นะครับผมจะสังเกตได้ว่าเราเนี่ยอยู่ชั้นที่หนึ่งเป็นสีม่วงใช่ไหมครับ ทุกชั้นสีม่วงเนี่ยภารกิจของเราก็คือทำการหากล่องกุญแจที่มันเป็นกล่องสีเขียวแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยววิ่งไปให้ถูกก่อน นี่นะครับผมคือกล่องกุญแจนะครับ เห็นไหมฮะสีเขียวแบบนี้นะครับ คือกล่องกุญแจนะครับ เมื่อเราเปิดมันจะหายไปนะครับผมแล้วเราจะได้รับกุญแจสีเขียวด้านซ้ายมาตรงนี้นะครับ นี่คือ quest หลักๆของเอ่อชั้นสีม่วงนะครับ ซึ่งชั้นสีม่วงเนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมดก็สองชั้นแล้วจะสลับเป็นชั้นสีเหลืองนะครับผม ซึ่งชั้นสีเหลืองเนี่ยจะเป็น mini boss นะครับผมสังเกตได้ว่าจะมีประมาณสี่ตัวนะครับ แล้วก็จะสิ้นสุดที่ชั้นสีแดงแบบนี้นะครับผมโอเคนะครับ แล้วด้านซ้ายคือเป็นรูปกุญแจคือเป็นกล่องกุญแจอย่างที่ผมพูดไปนะครับผมแล้วก็เป็นรูปประตูสีเขียวตรงนี้คือเป็นจุดไปยังชั้นต่อไปนั่นเองนะครับ โอเคนะครับผมหวังว่าจะไม่หวังว่าจะไม่ไม่งงกันนะครับเนี่ยนี่คือจุดเข้า ซึ่งเวลามีคนหาเจอก็จะเป็นสีเขียวประมาณนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะลงไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับผม อ่าตรงนี้คือชั้นหนึ่งใช่ไหมครับแล้วก็จะมีเวลาขึ้นให้ว่าต้องมาภายในเวลาเท่านี้ไม่งั้นเนี่ยจะทำการตัดชื่อออกไปหรือว่าตายนั่นเองนะครับ เอาหลักๆก็คือหากุญแจสีเขียวแล้วก็หาประตู ไปยังชั้นต่อไปประมาณนี้นะครับอ่ามาแล้วก็ลงต่อนะครับ เมื่อลงต่อใช่ไหมผมก็จะเป็นการสุ่มนะครับผมแผนที่จะไม่เหมือนเดิมนะครับเราก็ต้องเอ่อทำการวิ่งหากล่องที่เป็นสีเขียวนะครับ ซึ่งกล่องเนี่ยจะมีสองชนิดคือกล่องสีเขียวแล้วก็กล่องสีแดงนะครับ ซึ่งกล่องสีแดงเนี่ยจะเป็นกล่องให้ของนะครับผมอาจจะเป็นกล่องกับดักในบางครั้งนะเพราะงั้นเนี่ยต้องระวังกันด้วยนะครับ อาทีนี้เราก็วิ่งหาของไปเรื่อยๆนะครับผมซึ่งถ้าทางตันเราก็กลับผมไม่เป็นคนที่เจอทางตันโคตรบ่อยครับ ไม่รู้เป็นไรนะคือแบบเออไปแบบเจอทางตันแบบบ่อยมากๆนะครับ ซึ่งถามว่าไอ้พวกมอนในดันเนี่ยสามารถฆ่าได้ไหมก็ฆ่าได้นะครับผมเพื่อหาเงินหาอาหารจะเลี้ยงแต่ไม่ต้องฆ่าก็ได้มันเสียเวลานะครับ ประมาณนี้นะครับผม ซึ่งเอ่อที่แนะนำสำหรับการลงหอคอยนะหลักๆคือแนะนำว่ามีสัตว์เลี้ยงก่อนทำให้เราเนี่ยหา หากล่องกุญแจได้ง่ายมากขึ้นนะครับ โอเคแป๊บนึงนะครับ <laughs> ขอเดินหาสักครู่หนึ่งก่อนนะครับ โอเคนะครับผมหลังจากที่ผมเดินงงมาพักหนึ่งนะครับผมเพื่อนในตี้ผมก็หาครบทั้งสองอย่างแล้วคือกุญแจแล้วก็ทางทางไปชั้นต่อไปนะครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปชั้นต่อไปกันเลยนะครับ ซึ่งพอชั้นสามเห็นไหมฮะ พอชั้นสามเนี่ยจะเป็นชั้นสลับบอสนะครับผมด้านซ้ายจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองนะครับ ก็ให้เราทำการฆ่าบอสเลยนะครับ เอาลืมกด skill E เรียบร้อย ซึ่งชั้นนี้เนี่ยพยายามมอง skill บอสตรงใต้ตีนนะครับผมคือมันจะเป็นเอ่อ skill แบบเป็น pattern มาให้นะครับ ว่าหลบได้ค่อนข้างง่ายนะหลบง่ายก็ง่ายอยู่พยายามหาจังหวะหลบให้ดีนะครับ แต่ว่านี่คือคนเยอะคือไม่จำเป็นต้องหลบก็คือแทงไปเลยนะครับ แล้วก็ค่อย ค่อยฮิวเอานะครับ เนี่ยใกล้ตายละ <laughs> ใกล้ตายละไม่ได้กดเกาะนะครับเมื่อกี้กดไปแล้วแต่ว่ามันหายไปแล้วนะครับ โอเคมาเข้าช่วยทีนึง โอเคเรียบร้อยนะครับผมเมื่อเราฆ่าบอสชั้นสามเอ่อสามหกเก้าสิบสองก็จะมีของ drop แบบนี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวผมเลือกกล่องไหนก็ได้สักกล่องหนึ่งนะครับผม เมื่อเราเลือกจะมีของ drop ออกมานะครับผม อ่า ซึ่งถ้าเราเวลหกสิบเนี่ยมันจะมีโอกาส drop เอ่อเวลหกเอ็ดขึ้นมานะครับผม เพราะงั้นเนี่ยจะสามารถเลื่อนขั้นไปได้เรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับหอคอย เดี๋ยวมันคลิปมันยาวเกินไปผมขออนุญาตเอ่อกลับเมืองเลยแล้วกันนะครับผม โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเรื่องหอคอยนะครับ ก็ให้เราทำการลงไปเรื่อยๆนะครับผมทุกๆสามชั้นจะมีบอสเป็น mini boss นะครับผมแล้วก็ชั้นที่สิบห้าหรือว่าชั้นสูงสุดนะครับผมจะเป็นบอสตัวใหญ่เป็นมังกรแดงนะครับผมมังกรไฟประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้หวังว่าจะเข้าใจกันนะครับผมถ้าผมพูดผิดหรือว่าให้ข้อมูลตกหล่นตรงไหนต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับผมสามารถมาพิมพ์แนะนำหรือว่าพิมพ์ข้อมูลเพิ่มเติมที่ใต้คลิปได้เลยนะครับผม ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับผม งั้นมาเจอคลิปหน้าหรือว่าอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปตอนนี้ได้เลยนะครับผมส่วนใครที่อยากจะหาที่เล่นหาที่ลงดันหาที่ทำ quest ต่างๆก็สามารถที่จะมาเข้า Discord GAz ศูนย์ เค เพื่อหาที่ได้แล้วกันนะครับผมงั้นขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ support ผมนะครับผมงั้นมาเจอคลิปหน้าบ๊ายบาย